ครับก็สวัสดี FC เสี่ยแม็กหนังติ๊กยิงปลานะครับวันนี้ก็มากับน้าเยานะครับ งานบักทีลอกสไนเปอร์เหมือนเดิมนะครับ นะครับ นาว่าเสียงมันเบานะครับผมเปิดโหมด ป้องกันลมนะครับมันก็เลยเสียงเบานะครับตอนนี้ก็เปิดโหมดป้องกันลมก็ เสียงมันจะดังขึ้นนะครับแต่ว่าลมมันจะเข้านะครับ ไม่ได้ต่อไมค์นอกนะครับนี่มากับน้าเยาสองคนครับวันนี้ หมาย มาเยือนหมายคลองขุดก่อนนะครับเช้านี้ ไม่มีตัวไม่ยังไงก็เดี๋ยวย้ายหมายนะครับ
ด่างไม่แดงก็ด่าง
จงบดจิบเห็นจากตัวเหรอ ไปแล้วโอ้ยมาถือตัวน้อยแบบนี้ไหม <laughs> ยังเลยครับ
ปลาสองตัว
อ๋อ เดี๋ยวปลาช่อนมันจีบอยู่นี่สองตัว รอเฝ้ารอแล้วรออีก <laughs> ไม่ขึ้นเลย นี่
ว้าว ด่างมีอะไร
คุณ สามตัวนะ
ยิ่งปลาตัวใหญ่ยิ่งบ่ตัวน้อยยิ่งเฉย ยิ่งเข้าปากความไหม
พอว่าขึ้นเลยวะ
บ่อยู่ในหมู่ปลานิ่นเหรอได้มากล้ายิงตัวนี้มันเห็นมันขาวๆแถมขึ้นบ่ขึ้น
โอ้ตัวงามอยู่แต่ทำนี้มันก็คืออยู่นี่ ครับ ปลานิลครับคลองขุดครับเช้านี้ครับ บักคีลอกสไนเปอร์ครับยังหมานอยู่เหยียบปลอดครับ <laughs> ตัวแรกแขกหมานครับตัวนี้ครับ
บ่แห้วแล้วเด้อครับวันนี้
เห็นแล้วครับปลาคอน้อยครับ อันหนาให้ไว้ บอกปากมึงเด้อ โอ้หายแล้วไปแล้วบัดนี้ ตกใจเราไปอะไรเลย มาแล้วครับปุ่นสวยใส่สวยครับ
เข้ากลางลำพาได้ครับ
เดี๋ยว แผลบังแผลครับผลงานนายเย้าครับ นี่ครับ
สาวทางไหนเนาะผู้สาว
วันปลา ไปแล้ววันนี้แม่นดู โอ้ปะคอยเลี้ยว <laughs> มาแล้วมึงว่ารอด
กลางกับผากเลยวะมึง
กลางหลังว่ามึง โอ้โหหมานครับหมานแล้วหมานแล้ว
กูของจริงกูของแท้
มึงของจริงกูของแท้
มึงกูของแท้ มันหลักมันหลักกูฟังกูโค้งอยู่บ้าน
นี่ครับ มึงของจริงกูของแท้ครับนี่งามบักคีรอบสไนเปอร์ครับปลาช่อนครับตัว สวยๆครับ ดูครับนี่